ยังไงบ้างหลังจากที่พี่ใหม่ได้ทานยาฝนสามราก
ทีนี้พอฝนกินแล้วก็มันก็จืดๆอย่างที่คุณคนนั้นเขาเล่านะคะมันก็จืดๆแล้วก็ดื่มน้ำตามไปอีกเยอะเพราะว่าล้างเอายาเอาอะไรในนั้นกินไป นั่งอยู่สักสิบนาทีพี่ใหม่มีความรู้สึกว่าที่หัวน่ะมันมีอาการเหมือนแป๊บ เหมือนแป๊บเหมือนมันมันมันเกิดอาการช็อตอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งก็บอก มันไม่เคยเป็นนะเออก็ทีนี้ก็เตรียมตัวก็เข้านอนเข้านั่งสมาธิ พอไปนั่งสมาธิน่ะมันมันเป็นพลังงานที่แรงมาก มันเกิดความรุนแรงที่แบบ เหมือนพายุอ่าหมุนเลยอะค่ะหมุน มันก็เหมือนควงควงลงไปในตัวในร่างเราเนี่ยแล้วมันก็พลังงานมันก็แผ่ไปทั่วตัวอือทำไมมันแรงมันชัดเจนมันมันอะไรอย่างนี้ ก็เลยเอ๊ะเป็นเพราะยาไหมเออก็ไม่รู้แหละเป็นเพราะยาหรือเป็นเพราะพลังงานพลังงานจิตเราพี่ใหม่ก็ไม่รู้ก็เลยนั่งดูไป ทีนี้นั่งไปสักชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงก็ลงนอนในท่านอนมันก็เป็นค่ะ มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะเป็นพลังงานที่ที่รุนแรงเคลื่อนไหวอยู่ทั่วร่างทั่วตัวจากที่ปกติมันก็จะอยู่บางจุดแต่นี่มันมันไปทางล่างเลยเหมือนมันโปร่งทางล่างเลย
อืม
ก็นอนไปจนมันหลับอืมมันโปร่งไปทางล่างเหมือนมันทะลุทะลวงมันจะเป็นไปได้ทีนี้เช้ามาพี่ใหม่ก็มาเปิด
อืม
มันมีคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมาเขาเขาบอกว่ามันมีจุดจุดหนึ่งนะอยู่ระหว่างที่ท่านดอกไม้เนี่ยเขาชี้ที่ตรงตรงใบหูเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีจุดเล็กๆลึกมากอยู่กลางศีรษะ เป็นจุดอะไรไพเนียนหรืออะไรของเขาน่ะ
ครับไพเนียแกรน
หรือจุดตาที่สาม
อ่าต่อมไพเนียล
ค่ะเขาบอกว่ามัน ค่ะมันจะส่งอ่ามันจะมันจะ มันจะสร้าง สร้างอะไรสารชนิดหนึ่งที่เป็นสารของความสุขเป็นสารของอะไร ออกมาเลี้ยงจิตเลี้ยงกายเรานะคะพี่ใหม่ก็เปิดเข้าไปฟังพอฟังแล้วสนใจมากก็เลยติดตามเข้าไว้เพื่อที่จะไปตามดูว่าเออไอต่อมนี้มันยังไงอะไรพี่ใหม่ไม่มีความรู้พวกนี้มากมายอย่างจักระก็เพิ่งรู้มาเมื่อไม่นานเนี่ย ทีนี้ก็ไปนึกถึง คลิปของคุณผู้หญิงที่มาจากระยอง ว่าเป็นไปได้ไหมว่ายาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปล้างพิษอย่างเดียว มันน่าจะไปเกี่ยวข้องกับการสร้าง สร้างสารไอเนี้ยไปกระไปกระตุ้นต่อมที่ว่าเนี่ยสร้างสารชนิดนี้ขึ้นมาเหมือนกับ เหมือนกับยาอย่างอื่นๆที่อาจารย์ไตรเคยลองกับคุณแม่นุจินะคะ
ครับ
เหมือนกับที่เขาใช้สารกระตุ้นจาก
อายาวัสกา
ค่ะนั่นแหละเหมือนจากเห็ดบ้าง จากใบไม้จากสารกัญชงกัญชาหรืออะไรก็ตามแต่ไอ้เจ้าตัวนี้น่ะเขาจะเป็นไปทางที่เป็นสมุนไพรรักษาโรค ด้วยแล้วก็ไปกระ ไปช่วยเสริมตรงนั้นให้ต่อมนี้เขาสร้างสารนี้ขึ้นมาได้ด้วยแต่มันไม่รุนแรงหรอกมันอ่อนๆแต่พี่ใหม่เป็นคนที่มีพลังงานแรงเอง
อืม อืมครับ
แรงเองแล้วมันเหมือนมันไปถูกกระตุ้นนะคะ มันก็เลยพอได้เห็นแค่นั้นแหละเช้านั้นยังจำเนื้อความได้หมดอยู่ทุกอย่างเลยก็บอกพี่จิ๋วทันทีพี่จิ๋วก็โทรมาก็เลยได้คุยกันว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเช้ามาพี่จิ๋วหนูได้ดูคลิปหนูว่ามันต้องใช่แน่ๆเลยยาสามรากนี่เขาไม่ได้มีสรรพคุณแค่ไปล้างพิษอย่างนั้นเท่านั้นนะน่าจะสรรพคุณวิเศษตรงนี้ด้วยก็เลยเล่าให้พี่จิ๋วฟัง
อืม อืม
แกก็เลยตื่นเต้น <laughs> ติดต่อไปทางอาจารย์เลย ก็เลยพี่ใหม่ก็เข้าใจเองนะคะอาจารย์ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าอ่าน่าสนใจมากเพราะว่า
ก็แค่
พวกผมอะกำลังค้นหา
ค่ะ
สูตรสมุนไพรของไทยที่จะทำหน้าที่เหมือนอายาวัสกาของทางเปรูแล้วมันช่วยกระตุ้นกระตุ้นอ่าการตื่นรู้หรือว่ากระตุ้นต่อมบางอย่างต่อมไร้ท่อบางอย่าง
เพราะว่าเท่าที่ฟังคลิปคุณคนนั้นเขาบอกสามีเขาเคยนอนกระสับกระส่ายแล้วก็กรนน่ะแล้วปรากฏว่าได้ยานี้เข้าไปสามรากนี้เข้าไปแล้วเขาดีขึ้น
อืมใช่
เขานิ่งสงบแล้วเขาหลับดีและตัวผู้หญิงเองเขาก็ไม่ได้ยาอย่างอื่นเลยก่อนที่เขาจะนอนเขาก็ดีขึ้น
อืม
พี่ใหม่ก็เลยเอามาประมวลรวมกันกับที่คลิปที่ได้ไปได้ยินเรื่องต่อมไพเนียนเนี่ยค่ะ มันต้องใช่แน่เลยพี่จิ๋วก็เลยบอกเพราะว่าหนูไม่เคยเป็นพลังงานขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ตอนเช้าที่ที่ดูคลิปเขานะคะในหัวในกลางศีรษะน่ะมันยังเป็นพลังงานเลื่อนไหลอยู่เลยค่ะอาจารย์ มันยังเป็นพลังงานเลื่อนไหลที่แบบพุ่งพล่านอยู่เลยแต่แต่ไม่เจ็บปวดนะ
อืม อืม
มันเป็นคลื่นเหมือนกับเอ่อเป็นพัดลมเล็กๆวิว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 อ่ะแล้วพี่ใหม่ก็นึกถึงหลวงตาบัวที่ท่านบอกว่ามันจะมีไอ้ไอ้หมุนติ้วติ้วอยู่ในหัวเนี่ยถ้ามันไม่หยุดหมุนก็คือไปไม่ถึงปลายทางอ่ะมันหยุดมันไปถึงเมื่อไหร่มันจะหยุดหมุนอ่ะพี่ใหม่เป็นหมุนอย่างเงี้ยมายี่สิบเก้าปีแล้วเนี่ยยังเป็นคนขี้สงสัยลังเลขี้ตกใจขี้กลัวขี้คิดมากเนี่ยอยู่เป็นบางช่วงบางครั้ง
อืม อืม ครับ
แต่พอมากินยาสามรากนี้เข้าไปค่ะอาจารย์มันเพิ่มความรู้ใหม่ขึ้นมาจากที่เช้ามาปุ๊บคลิปนั้นเด้งมาให้ดูให้รู้รู้จักต่อมนี้ว่ามันสร้างอะไรก็เกิดความมั่นใจขึ้นมาว่ายาสามรากของอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีสรรพคุณแค่หนึ่งสองอย่างละน่าจะหลายอย่างอยู่
อืม